สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมา สอนท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับการรักษา หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ติดตามคลิปผมอยู่ก็จะได้เห็นคลิปในการสอนแล้วนะครับว่า มีประสิทธิภาพนะครับ ใครที่นำไปทำเนี่ยก็จะเกิดประสิทธิผลนะครับ ถ้าทำสำเร็จนะครับ <coughs> คนที่เป็นน้อย ทำประมาณเดือนหนึ่งก็หายแล้วครับ แต่ถ้าใครที่เป็นหนักเป็นมากถึงขนาดเดินไม่ไหวนอนติดเตียงเนี่ยอย่างน้อย 3 เดือนต้องมีนะครับ <coughs> ท่าหลักในการรักษาก็คือการใช้ท่ายืนในการรักษาขอโทษขออนุญาตถอนแมสก่อนนะครับ ท่าหลักในการรักษานะครับท่านผู้ชมก็คือท่ายืนนะครับหลายๆท่านก็คงจะฝึกทำอยู่นะครับ หลายๆท่านทำสำเร็จ ก็หายครับ หลายๆท่านยังทำไม่สำเร็จก็ดีขึ้นแต่ยังไม่หายนะครับนั่นคือท่ายืนนะครับ เดี๋ยวผมทำท่ายืนให้ดูก่อนนะครับ แล้ววันนี้จะมาสอนท่านั่งทำนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะยืนทำไม่ได้ครับ มีปัญหาครับ เช่นอาจจะเป็น เคยขาหักมาก่อนนะข้อเท้าหักมาก่อนหรือเจ็บเข่าอยู่แล้ว หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับขาที่ไม่สามารถยืนได้นะครับ ก็เลยต้องใช้ท่านั่งทำในการทำนะครับอ่ะมาดูท่ายืนก่อนนะครับ ท่ายืนเนี่ยที่ทำแล้วหายกันเยอะก็คือท่านี้ครับให้อ้าขา 45 องศาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ใช้มือนะครับชิดติดกันแบบนี้นะครับ หันเข้าหากันนะครับ ใช้สันในมือไว้ที่ขอบเกงในทั้งสองข้างนะครับ อย่างนี้นะครับ และใช้อุ้งมือดันหน้าขาอ่อนๆนะครับ ดันจุดเจ็บๆนั่นแหละครับ ให้ท่านย่อเข่าลงไปครับ แล้วดันแขนทั้งสองข้างให้ตรงแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะตึงก้นนะครับ ตึงหลังนะครับ พอมันตรงอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ให้ท่านผู้ชมก้มไปครับ เข่าตึงแบบนี้นะครับ แล้วก็โยกครับ 30 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ให้ครบ 30 นะครับ เวลาท่านผู้ชมโยกลงไปเนี่ยนะครับ ให้ท่านผู้ชมผลักแขนด้านหลังด้วยนะครับ โยกลงไปก็ผลักแขนด้านหลังด้วยนะครับ เพื่อให้กระดูกสันหลังนั้นยืดออกจากกันนะครับ กระดูกสันหลังมันจะจัดเรียงใหม่ครับ มันจะยืดออกนะครับ ก็ดันออกไปนะครับ ก้มไปก็ดันออกไปนะครับ <coughs> ในขณะที่ทำเนี่ยห้ามกั้นลมหายใจ ห้ามเกร็งตัวนะครับ เพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมเกร็งหรือกั้นลมหายใจแล้วกระดูกสันหลังจะไม่ยืดนะครับ ก็ทำไปครับ 30 ครั้ง ถ้าเกิดกระดูกสันหลังยืดแล้วจะเรียงใหม่นะครับ มันจะมีเสียงดังกึกนะครับ เราจะได้ยินคนเดียวนะครับ มันจะดังกรึบเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย โยกไปเรื่อยครับหลังแอนแอนนะครับ พยายามให้หลังแอนแอนนะครับแอนนะครับ แอนเลยครับ หลังแอนแอนแล้วก็โยกไปครับ 30 ครั้งนะครับ ถ้าทำสำเร็จจะมีเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับ ดังกรึบนะครับ รับรองว่าโล่งและดีขึ้นแน่นอนนะครับ และนี่คือท่ายืนทำนะครับ เวลาทำเสร็จเราก็ย่อเข่ากลับไปครับ แล้วก็ดันตัวเองขึ้นแค่นี้ครับ นี่ก็คือท่ายืนทำที่ผมได้นำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชม ได้ไปฝึกกันนะครับ หลายๆท่านทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเยอะเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งไอ้ท่านี้มันทำให้ผมหาย ผมเป็นผู้ป่วยหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นติดเตียงนะครับ 3-4 เดือนนะครับ นอนติดเตียงเลยครับ เจ็บปวดและทรมานขาลีบไปข้างหนึ่งเลยนะครับ หายได้ด้วยท่ายืนนะครับ มาดูครับท่านั่งมั่งเพราะหลายๆท่านเนี่ย <coughs> ยืนทำไม่ได้ครับ ก็เลยต้องนั่งทำนะครับ ถ้านั่งทำเนี่ยมันสามารถที่จะทำที่ออฟฟิศ ที่ทำงานที่ไหนๆก็ได้ รวมไปถึงตอนอยู่ในรถยนต์ก็สามารถที่จะทำได้ในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะโยกไม่สะดวกนักนะเพราะติดพวงมาลัยเนาะ ก็คือให้เราครับนั่งแบบนี้แหละครับ แล้วก็ขาเนี่ยยันพื้นไว้อย่างมั่นคงนะครับ อย่างมั่นคงคือไม่ให้เราหน้าทิ่มลงไปนะครับ จากนั้นท่านผู้ชมนะครับ ใช้มือครับหันเข้าหากันนิ้วชิดติดกันเหมือนเมื่อกี้เลยครับ แล้วไปไว้จุดเดิมครับ จุดที่ผมต้องการก็คือสันแม่มือไว้ที่ขอบเกงในเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดันน่องอ่อนๆของท่านผู้ชมนั่นแหละครับ ดันไว้นะครับ ดันอย่างนี้ครับ แล้วหลังแอ่นๆให้มันค้างไว้นะครับ ขาก็อ้ากว้างๆครับกันล้มไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ดันค้างไว้อย่างนี้ครับ ค้างไว้ก่อนนะครับ ให้รู้สึกว่าหลังตึงๆ สบายๆครับ พอดันค้างเสร็จลองส่ายครับ ส่ายอย่างนี้ดูครับ โยกหัวไหล่ซ้ายขวาครับ ให้เกิดการคลอนนะครับ จากนั้นสักพักหนึ่งครับ พอรู้สึกตึงๆ ให้โยกไปข้างหน้าครับ อย่างนี้ครับ โยกไปข้างหน้าครับ รถไฟกำลังจะมาพอดีเพราะว่า เสียงอูฐมันบอกนะแล้วก็โยกไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เวลาเราโยกไปเนี่ยเราก็ดันแขนลงไปข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อให้กระดูกสันหลังยืดออกจากกันนะครับ30 ครั้งครับท่านผู้ชมทำให้ได้30 ครั้ง เวลาทำอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ไม่งั้นกระดูกสันหลังจะไม่ลั่นนะครับ มันจะไม่ลั่นเลยนะครับ งั้นเราต้องอย่ากั้นลมหายใจเราก็โยกไปข้างหน้าครับ30 ครั้งนะครับ พอครบ30เราก็พอครับ30 ครั้ง ถ้าทำสำเร็จจะได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับ ดังกรึบเมื่อไหร่โล่งเลยครับ สบายตัวแน่นอนนะครับ นี่คือท่านั่งทำนะครับ ทำตอนไหนบ้างให้ทำเช้า กลางวัน เย็นก่อนนอน4เวลาครับ รอบละ30 ครั้ง อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมอย่ากั้นลมหายใจ และหัวใจหลักในการทำท่านี้ก็คือแขนต้องตรงครับ แน่นอนครับเป็นเรื่องยาก เพราะหลายๆท่านนะไม่สามารถทำแขนตรงแบบผมได้ครับพอทำทีไรแขนจะงอแบบนี้ครับเอาเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยฝึก ใช่ครับ ฟังให้ดีครับ เพราะไม่เคยฝึก การที่ผมจะทำตรงแบบนี้ได้ผมใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนนะกว่าแขนจะตรงได้นะครับ เพราะว่าผมมีความเจ็บปวดอยู่แล้ว การที่ผมจะทำท่านี้มันก็ทำให้ผมเจ็บปวดมากขึ้น ฟังไม่ผิดครับ การทำท่ารักษาของผมเนี่ยในระยะเริ่มต้นจะมีการเจ็บปวดมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมอย่าไปตกใจนะอย่าไปคิดว่ามาผิดทางนะครับ มันคือการฝึก เพราะว่าในช่วงแรกเราไม่สามารถทำแขนตรงได้ครับ มันก็เลยเป็นการที่เหมือนกับเราย่อหรือก้มมาเฉยๆ ซึ่งใครที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยหมอท่านก็บอกแล้วนะครับว่าห้ามก้ม ถูกต้องครับ ห้ามก้มครับ แต่ลักษณะในการก้มของผมเนี่ยมันใช้แขนในการผลักดันครับ เหมือนกับเป็นอันนี้สะพานเนาะนี่เราเห็นสะพานใช่ไหมท่านผู้ชมใต้สะพานจะมีไม้ค้ำอยู่อันหนึ่งครับเฉียงเฉียง เฉียงเฉียงครับนี่แหละแขนเราคือไม้ค้ำค้ำไม่ให้ตัวเรานั้นงอครับ ตัวเราก็จะตรงครับเวลาเราก้มไปครับ เนี่ยพอแขนเราตรงปุ๊บมันก็จะค้ำตัวเราครับพอเราก้มไปแขนก็จะดันกระดูกสันหลังให้ยืดออก แต่ในช่วงทำเริ่มแรกเนี่ยหลายๆท่านแขนจะงอครับพอก้มไปแขนก็งอแขนก็งอมันก็เหมือนกับก้มเฉยๆเพราะแขนไม่ได้ไปค้ำยันใช่ไหมครับ มันจึงเป็นอุปสรรคในช่วงแรกและเกิดความเจ็บปวดมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกให้แขนตรงครับแล้วทำอย่างไรในการฝึกแขนตรง เราก็ทำท่านี้แหละครับฝึกทั้งๆที่มันงอๆนี่แหละครับฝึกไปเรื่อยๆครับเช้า30ครั้งกลางวัน30ครั้งเย็น30ครั้งก่อนนอน30ครั้ง ถ้าไม่ไหวก็15ครั้งก็ได้ในแต่ละเซตนะครับ เราก็พยายามครับทำแล้วก็เพ่งไปที่แขนเวลาทำครับแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงท่านผู้ชมฝึกอย่างนี้ทุกวันนะครับเพราะ1เดือนแขนท่านผู้ชมจะเป็นแบบผมครับตรงไปอย่างนี้เลยครับ ไม่จะตรงอย่างนี้เลยครับ และจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือมือครับมือจะต้องกดจุดนี้ครับบางคนจุดกดผิดลึกเข้าไปอย่างนี้ครับ ไม่ได้นะครับมือจะต้องอยู่หน้าขาครับเพื่อให้ดันกระดูกสันหลังให้ยืดออกจากกันนะครับ แน่นอนครับเวลาเราเอามือกดไปที่หน้าขาเนี่ยจุดตรงนั้นมันอ่อน มันก็ทำให้เราเจ็บหน้าขาที่เรากดครับ ซึ่งเป็นทุกคนครับในช่วงแรกมันจะเจ็บหน้าขาเจ็บหัวไหล่เจ็บข้อศอกเจ็บข้อมือเจ็บหน้าอกเจ็บเข่ารวมไปถึงเจ็บหลังและก้นกกด้วยนะครับ มันจะเจ็บมากในช่วงแรกครับขอท่านผู้ชม จงมั่นใจนะครับว่า มันจะดีขึ้นถ้าเราฝึกจนแขนตรงครับความเจ็บปวดจะค่อยๆหายไปครับคราวนี้มันจะเริ่มกระบวนการรักษาตัวเองในเดือนที่2ที่3เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับแล้วมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นท้ายที่สุดท่านผู้ชมทำสำเร็จมันก็หายครับ ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เชื่อผมนะครับว่าเอ๊ะท่าเหล่านี้เนี่ยมันจะหายจริงเหรอมันจะส่งผลให้เราเป็นมากขึ้นหรือเปล่าท่านผู้ชมสามารถที่จะตัดสินใจนะครับในการทำได้ด้วยการอ่านคอมเมนต์ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองอ่านคอมเมนต์ดูครับใต้คลิปนี้ก็ได้หรือใต้คลิปเก่าก็ได้นะครับ จะมีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่ทำแล้วดีขึ้น ทำแล้วหายนะครับ เขาจะมาลงคอมเมนต์ให้ครับว่าเขานั้นทำปฏิบัติตามคลิปนี้แล้วดีขึ้นจริงๆบางคนทำแล้วก็หายจริงๆนะครับเขาจะเขียนเป็น story หรือคอมเมนต์ที่ยาวแล้วก็อ่านครับเราจะมีกำลังใจ ที่อยากจะหายนะครับเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราไม่ได้เจ็บปวดอย่างเดียวดายแล้วไม่ใช่ทรมานอย่างที่หาทางออกไม่เจอ เราเจอแล้วครับแต่เราต้อง เชื่อมั่นนะครับและลองปฏิบัติตามนะครับลองอ่านคอมเมนต์ครับแล้วท่านจะมีกำลังใจที่อยากจะหายเหมือนท่านๆหลายๆทุกคนที่มาลงคอมเมนต์นะครับ ผมก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาลงคอมเมนต์ให้นะครับเพราะว่าคอมเมนต์ของท่านนะ มันเป็นพลังครับมันสร้างพลังให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ที่อยากจะลองรักษาตัวเองดูนะครับ ผมเชื่อครับไม่มีใครอยากจะรักษาตัวเองหรอกครับเพราะว่ามันทรมานนะอยากจะไปหาหมอให้เขารักษาให้หายซะมากกว่า ซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะครับสำหรับคนที่เป็นหนักนะครับ ใครอยากจะรู้ว่าเป็นมากเป็นน้อยให้กลับไปดูคลิปเก่าๆครับ ให้ดูรายละเอียดในการพูดของผมนะครับท่านจะรู้ว่าท่านผู้ชมเป็นมากหรือเป็นน้อยกันแน่ นะครับตรงนี้ผมอาจจะสอนแบบหยาบๆให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆเพื่อกระชับรวบรัดนะครับให้ท่านผู้ชมนั้น เข้าใจง่ายที่สุดนะครับเอาละหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ผมจะเล่าตรงนี้ครับท่านผู้ชมลองฟังตรงนี้นะแล้วมันจะปลอดภัยและมันจะป้องกันท่านผู้ชมได้นะครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเกิดจากหมอนรองกระดูกครับไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับคือหลังเราเนี่ยมันจะมีกระดูกเรียงกันหลายข้อมากครับแต่ละข้อจะมีรองไว้ครับไอตัวรองนั่นก็คือหมอนรองกระดูกครับเป็นวุ้นลักษณะเป็นวุ้นครับในตัวมันเป็นน้ำเป็นเจลนะครับเพราะฉะนั้นมันจะยืดหยุ่นได้ครับทำให้กระดูกเรานั้นไม่ชนกันนะครับ เพราะมันจะรองไว้นะครับและหลังเราก็จะโค้งงอได้เพราะฉะนั้นหมอนรองกระดูกตัวนี้สำคัญไหมสำคัญมากนะครับอย่าได้ไปเฉือนหรืออย่าได้ทำลายมันนะครับเพราะมันสร้างใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับเจ้าหมอนรองกระดูกตัวนี้แหละมันมักจะปิ้นออกมาครับ ฟังที่ผมพูดให้ดีนะครับปิ้นออกมา มันมักจะปิ้นออกมานิดนึงครับประมาณมิลหนึ่งเวลาเราไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ MRI ถ้าเรามีตังพอนะเราจะเห็นว่ามันปิ้นมานิดเดียวครับประมาณมิลหนึ่งครับไอ้ส่วนที่ปิ้นมามิลหนึ่งนี่แหละครับมันไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทครับ ถ้าโดนเส้นเลือด เลือดก็จะไปเลี้ยงขาน้อยทำให้เกิดอาการชาฝ่าเท้าชาหน้าแข้งเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยครับ โดนเส้นประสาทก็จะมีอาการเจ็บปวดทรมานปวดในเบ้าก้นปวดที่ก้นกกปวดร้าวลงขาปวดสะบั้นเอว ปวดอย่างทรมานครับ แต่โดยส่วนมากแล้วหมอนรองกระดูกตัวนี้จะไหลไปโดนทั้งเส้นเลือดเส้นประสาทเพราะมันอยู่คู่กันครับจึงมีทั้งอาการชาและอาการปวดแสนทรมาน ถ้าใครไม่รู้นะครับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับมันจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับทำให้ผู้ชมนั้น จะมีอาการแค่ปวดรำคาญชารำคาญคราวนี้ไม่ใช่แล้วครับมันจะปวดทรมานและชาทรมานครับเดินไปไหนสัก 3-4 ก้าวก็จะไม่ไหวครับจะปวดมากจึงต้องนั่งครับ นั่งทรมานอยู่อย่างนั้นเพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับคราวนี้ผมจะอธิบายว่ามันเกิดจากอะไรแต่ท่านผู้ชมเห็นก่อนนะภาพว่าหมอนรองกระดูกปิ้นไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทกรณีนี้ปิ้นรักษาง่ายครับ ทำตามท่าผมประมาณเดือนหนึ่งหายเลยครับถ้าท่านผู้ชมทำสำเร็จนะครับในกรณีที่มันปิ้นนะครับ แต่ในกรณีที่ผมเป็นก็คือไหลออกไปทั้งยวงครับคือไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท หายากมาก หายากจริงๆนะครับ โอ้รถไฟมาท่านผู้ชม ขอโทษแป๊บนึงนะฮะรถไฟเข้าพอดี แล้วรถไฟก็ไปครับ โอเค แหมอะไรมันจะ real time ขนาดนี้รถไฟก็ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ท่านผู้ชมเมื่อกี้ ถึงไหนแล้วเนี่ย มันปิ้นออกมาใช่ไหมกรณีที่ปิ้นเนี่ยรักษาง่ายครับทำท่าผมประมาณเดือนหนึ่งก็หายแล้วนะครับเพราะมันปิ้นออกไปนิดเดียวครับ ท่านผู้ชมทำท่าผมเนี่ยแล้วยืดกระดูกออกจากกันครับมันดังกรึบพอมันอ้าออกหมอนรองกระดูกก็กลับที่เดิมครับไม่โดนเส้นเลือดเส้นประสาทหายเลยครับ แต่กรณีที่ผมนอนติดเตียง 4-5 เดือนเนี่ยไม่ได้ปิ้นครับมันไหลออกไปทั้งยวงครับ มันไหลออกไปอย่างนี้เลยครับ เวลาผมไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ MRI นะครับ ผมไม่เห็นหมอนรองกระดูกแล้วครับเห็นแต่กระดูกชิดกันครับแต่หมอนรองกระดูกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเต็มที่ครับ คือทับเต็มที่เลยครับแล้วก็กลับไม่ได้เพราะกระดูกชิดกันนะครับมันชนกระดูกมันเข้าไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดทำท่านี้สำเร็จกระดูกมันจะอ้าออกครับกรึบ หมอนรองกระดูกก็จะไหลกลับที่เดิมมันก็คลายเส้นเลือดเส้นประสาท เราก็หายนะครับ กรณีที่ไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยผมจะอธิบายชัดๆเลยนะครับ มันจะมีความปวดร้าวและชามากกว่าการที่ปิ้นไปโดน เพราะมันทับไปเลยทั้งยวงครับ มันจะทรมานมากครับทรมานแบบว่า ไม่มีอะไรจะพูดได้นะมันไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรนะครับ คือมันทรมานสุดๆเลยนะครับความชาเนี่ยชาแบบขนาดที่ว่า ชาร้อนเผาจนใส่รองเท้าไม่รู้สึกและขาก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะครับเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงน้อยมันก็เล็กลงเล็กลงนะครับ มันก็คือเดินไม่ได้อะพิการนะครับแต่ความเจ็บปวดที่ได้มานี่สิครับโอ้โหมันสุดแสนสาหัสครับท่านผู้ชมมันปวดแบบว่าไม่อยากจะอยู่นะครับ คือมันปวดเหมือนแบบว่ากระดูกหักอะท่านผู้ชมเหมือนปวดแบบกระดูกหักแล้วทิ่มกันนะจึกจึกจึกโอ้ปวดทรมานนะครับ ทุกวินาทีครับท่านผู้ชมหายใจเข้าก็ปวดหายใจออกก็ปวดนอนผิดท่าก็ปวดยืนผิดท่าปวดนั่งผิดท่าปวดปวดทุกลมหายใจเข้าออกครับ อยากอยู่ไหมครับอย่างเงี้ยไม่อยากอยู่นะผมก็ไม่อยากอยู่ครับตอนที่ผมนอนติดเตียงครับมันทรมานนะนอนติดเตียงด้วยก็ปวดด้วยนะครับ นี่แหละคือความทรมานของมันนะครับ ตกนรกทั้งเป็นนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูครับว่าและอะไรที่ทำให้มันเป็น ที่ทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันไหลออกไปอะไรอันนี้ตรงนี้สำคัญนะครับฟังให้ดีนะครับ ที่มันไหลออกไปได้ก็เพราะว่าหมอนรองกระดูกเราเนี่ย <coughs> มันเป็นวุ้นใช่ไหมครับ มันไหลได้ การที่มันไหลไปได้มันเกิดจากพฤติกรรมร่างกายเราทำอะไรซ้ำๆซากๆครับเช่นเลยนะครับนั่งนานเนี่ยครับนั่งนานยืนนานยกของหนักบ่อยเอา3อย่างก่อนครับที่ส่งผลให้ผมเป็นนะครับ นั่งนานแค่ไหนวันละ3ชั่วโมงถึง5ชั่วโมงติดต่อกันเป็นระยะเวลา5-10 ปีอย่างเงี้ยเป็นครับอาชีพอะไรก็ตามที่นั่งนาน นะครับ ขับรถแท็กซี่ขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งเย็บผ้านั่งทำงานบนโต๊ะคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามที่ท่านนั่งนานๆนะครับเลยวันละ 3-5 ชั่วโมงติดต่อไประยะเวลา 5-10 ปีท่านเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นแน่นอนครับเป็นมากเป็นช้ายังไงก็เป็นนะครับ อย่างที่2ครับยืนนานครับยืนโคตรนานเลยครับวันหนึ่งยืนแบบว่า บางวันยืน8ชั่วโมงคนบ้าอะไรยืน8ชั่วโมงนะครับมีครับท่านผู้ชมเพราะมันเป็นภารกิจเป็นหน้าที่นะครับบางคนก็ยืน 3-4 ชั่วโมงติดกันนะครับแต่มันสะสมครับท่านผู้ชม5ปีจนไปถึง10ปียังไงท่านผู้ชมก็เป็นครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น อาชีพอะไรที่มันยืนนานๆนะครับท่านผู้ชม รปภ.ใช่ไหมยืนนานนะครับช่างตัดผมยืนนานไหมครับช่างเสริมสวยยืนนานไหมครับใช่นะครับแม่ค้าตามตลาดนัด พนักงานในห้างยืนนานหมด คนพวกนี้มีโอกาสที่จะเป็นหมอนรองกระดูกหลังเส้นสูงนะครับท่านผู้ชมเพราะยืนนานนั่นเองนะครับต่อไปยกของหนักบ่อยๆอันนี้เป็นง่ายเลยครับคือก้มไปยกบ่อยๆครับก้มไปยกบ่อยๆแม้กระทั่งของสิ่งนั้นมันหนักไม่ถึงครึ่งโลก็ตามนะครับแต่การที่ไปยกบ่อยๆอย่างเงี้ยมันส่งผลให้หลังเราเปิดมากขึ้นครับมันจึงเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นถ้าเกิดเราสะสมนะครับเรายกทั้งวันและติดต่อกันสัก5ปี10ปียังไงก็เป็นนะครับ เป็นแน่นอนนะครับ ส่วนต่อไปก็คือการกระแทกครับเราอาจจะตกจากที่สูงเนี่ยเป็นได้เลยครับ รถชนกันเป็นได้เลยนะครับอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬาครับอาจจะเป็นการกระโดดกระแทกหรือการเหลียวหลังแบบ รวดเร็วมากเกินไปอาจจะเป็นได้ภายในฉับพลันนะครับนี่คือการกระแทกนะครับ ต่อไปก็เป็นไอจามครับท่านผู้ชม ฟังไม่ผิดนะครับการไอและการจามส่งผลให้เราเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้ครับเช่นเราตื่นเช้ามาแล้วไอแรงเกินไปแล้วสามารถเป็นทันทีได้เลยนะครับแล้วแต่โชคชะตานะครับ บางคนจามเป็นเลยครับจามอย่างรุนแรงครับหมอนรองกระดูกหลังปิ้นออกไปครับทำให้เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น อย่างฉับพลันนะครับอันนี้ก็ถือว่าโชคร้ายนะครับ และนี่คือสาเหตุหลักๆในการที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับที่ฟังแล้วฉันจะได้ระมัดระวังตัวฉันจะไม่ยืนนานนั่งนานยกของหนักบ่อยฉันจะไม่ทำในสิ่งเหล่านี้นี่แหละครับมันสามารถป้องกันเราได้นะครับ ยอดเยี่ยมนะครับอ่ะใครชอบรายการอย่าลืมนะครับตามหมายที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ ใครเล่น YouTube บ่อยๆก็สามารถกดปุ่มหัวใจครับปุ่มขอบคุณนะครับส่งแชทมาให้ผมได้ครับเริ่มตั้งแต่30 บาทหรือ40 บาทขึ้นไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนรายการนะครับที่โดเน็ตหรือที่กดปุ่มหัวใจใน YouTube ก็ตามนะครับที่มาสนับสนุนรายการให้ผมนั้นได้ดำเนินการไปต่อได้ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังเห็นความสำคัญของรายการผมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่บริจาคกันมานะครับ5 บาท10 บาทก็แล้วแต่นะครับกำลังทรัพย์ใครที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายอยากจะตอบแทนผมก็ทางช่องทางนี้ได้นะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับอ้าวก่อนจะจากกันไปครับท่านผู้ชมนะครับขอท่านผู้ชมนะครับตั้งใจมุ่งมั่นที่ทำท่าผมทุกวันนะครับผมรู้ครับว่ามันเจ็บมันทรมานนะครับแต่ท่านผู้ชมก็ต้องสู้กับมันนะครับจะต้องทำให้หายให้ได้เพราะเราไม่อยากที่จะทรมานอย่างนี้ ไปจนเราจากโลกนี้ไปใช่ไหมครับเราจะต้องหายก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปนะครับไม่ว่าท่านจะอายุ70 80ท่านเป็นอยู่ท่านก็หายได้ ถ้ามันไม่หายท่านก็ดีขึ้นได้ จากที่ทรมานมากๆอาจจะเหลือความทรมานแค่ไม่เท่าไหร่ใช้ชีวิตได้ประมาณ 80-90% นอนหลับง่ายขึ้น ไม่ต้องนอนแล้วตื่นขึ้นมาเพราะความเจ็บปวดอีกแล้วหรือนอนไม่หลับเพราะความเจ็บปวดอีกแล้วมันจะค่อยๆลดลงไป นะครับถ้าผู้ชมกินยาเป็นกำมือมาตลอดชีวิตท่านผู้ชมลองทำท่าผมครับท่านผู้ชมจะทิ้งยาพวกนั้นไปเลยครับไม่ต้องกินยาต่อไปครับทำท่าผมมันก็ดีขึ้นได้โดยที่ท่านไม่ต้องพึ่งยาทำให้เรานั้นมีโรคแทรกซ้อนนะกินยามากมันมีโรคแทรกซ้อนนะครับเช่น มันจะทำให้เราปวดท้องนะมันกัดกระเพาะนะอาจจะเป็นโรคไตมากขึ้น นะครับค่าไตอาจจะลดลงค่าไตเสื่อมลงไปนะมันก็ อาจจะแย่ลงนะครับผมก็อาจจะใช้คำศัพท์ชาวบ้านหน่อยนะครับฟังแล้วอาจจะเข้าใจง่ายๆนะครับ ฟังแล้วเข้าใจง่ายๆครับเพราะว่าเป็นศัพท์ชาวบ้านนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจท่านผู้ชมนะครับใครที่ขาดกำลังใจมากๆก็อย่าลืมนะครับอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเพราะมันจะสร้างกำลังใจให้กับท่านผู้ชมได้เป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมจะเข้าใจ จะรู้สึกว่าหลายๆคนก็หายได้หลายๆคนก็ดีได้เพราะฉะนั้นอ่านคอมเมนต์เยอะๆครับท่านผู้ชมจะได้มีกำลังใจที่อยากจะหายอยากจะสู้กับมันนะครับมันไม่มีใครช่วยเราได้นะครับสำหรับไอ้โรคนี้ครับหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือหมอนรองนรกทับเส้นเนี่ยนะครับไม่มีใครมาช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองครับท่านผู้ชม นอกจากตัวเราเองครับ อัตตาหิอัตโนนาโถนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้อง ช่วยเหลือตัวเอง รักษาตัวเองให้หายทุกข์ จากโรคนี้ให้ได้นะครับก่อนจะจากกันไปครับท่านอาจารย์ โสพลแซ่เจงเป็นอาจารย์ผมนะครับท่านก็ มุ่งเน้นไปทางด้านธรรมะช่วยเหลือคนนะครับซึ่งท่านก็จะมาชวนผมไปรับธรรมะอยู่ตลอดแต่ผมก็เป็นคนนิสัยไม่ดีไม่ไปนะครับท่านจึงมาสั่งมาสอนให้ถึงที่บ้านเลยครับก็มักจะมาสั่งสอนเรื่องธรรมะให้ผมได้เข้าใจนะครับเพื่อไม่ให้ผมห่างหายไปจากธรรมะ ไกลนักนะครับผมก็ขอบคุณท่านอาจารย์โสพลมากนะครับซึ่งไม่กี่เวลาที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็มาสอนนะครับในเรื่อง การใช้ หลักในการใช้ชีวิตนะครับโดยการใช้ ธรรมะนะครับซึ่งธรรมะเนี่ยมันจะยากนะถ้าเกิดเราพูดคำว่าศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมสามอย่างเราเข้าไม่ถึงครับมันยากสำหรับคนอย่างผมนะ คราวนี้อาจารย์ก็เลยมาสอนให้ว่าเอาแค่นี้พอครับสะอาดสว่างสงบ3อย่าง อย่างนี้ได้ครับ เพราะเราเข้าใจง่ายครับสะอาดคืออะไรครับสะอาดก็คือเราก็อย่าไปยุ่งอะไรที่มันสกปรกนะครับ อะไรที่มันทำให้เราสกปรกกับชีวิตเรานะการดำเนินการชีวิตเราแล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับสิ่งสกปรกทั้งหลายนะครับก็เข้าใจง่ายๆเนาะ สว่างสว่างหมายความว่าเราเรียนรู้ครับในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ผิดและนำมาใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะครับอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่ถูกนะฮะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแค่นี้เราก็เรียนรู้ละ นะถือว่าเราสว่างขึ้นมาหน่อยละเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ สงบแน่นอนครับคำว่าสงบก็คือสงบอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่มันวุ่นวายครับ ให้ใช้ชีวิตอย่างสงบ นะครับอะไรที่ทำให้เกิดความวุ่นวายอย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปทำนะครับเราอยากได้นู่นอยากได้นี่เกิดกิเลสสร้างความวุ่นวายให้เราเราก็อย่าไปยุ่งกับมันแค่นี้เองครับหลักปรัชญาชีวิตง่ายๆครับคนที่เข้าถึงธรรมะยากนะครับเอา3อย่างนี้ไปใช้นะครับท่านผู้ชมนะครับ สะอาดสว่างสงบแค่นี้ครับชีวิตท่านก็เป็นสุขได้แล้วครับ สวัสดีครับจ่าพันธ์วิโรจน์